ถ้าทุกคนกำลังมองหาเกมมือถือที่ไม่ต้องเล่นคนเดียว เล่นกับเพื่อนได้เม้ามอยได้ หัวเราะได้ หรือบางเกมก็คือพังไปด้วยกัน คลิปนี้แอดมินได้รวมมาให้แล้วนะคะ กับ 15 เกมมือถือที่เล่นกับเพื่อนได้ อัปเดตล่าสุดในปี 2026 ค่ะ มีทั้งแนวชิลๆสายลุย สายเอาชีวิตรอด ใครกำลังหาเกมไว้เล่นกับแก๊งหรือว่าเล่นกับคนรู้ใจ งั้นเราไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีเกมไหนที่น่าโหลดกันบ้าง เกมที่ 1 Sunday City เป็นเกมมือถือแนว Life Simulation นะคะ บวกกับ Roleplay ที่ให้เราได้ใช้ชีวิตในเมืองแบบอิสระสุดๆ อย่างเป็นพลเมืองธรรมดา ตำรวจ หมอหรือว่าสายซิ่งก็เลือกได้หมดเลยนะ ทุกคนก็สามารถสร้างตัวละครเป็นของตัวเองได้นะคะ อย่างเช่นการปรับหน้าตา เสื้อผ้า สไตล์ได้ตามใจชอบ อยากจะหล่อเท่หรือว่าน่ารัก สายปั่นก็ทำได้หมดเลย แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ไปใช้ชีวิตในเมือง เดินในเมืองนะทำกิจกรรมทำงานขับรถพูดคุยกับผู้เล่นคนอื่น แล้วก็มีระบบ roleplay ออนไลน์นะคะ ที่เล่นกับผู้เล่นจริง สามารถสวมบทบาทจริงจังนะคะ หรือว่าจะเล่นชิวๆสายฮาก็สนุกเหมือนกันนะ ถ้าคุณชอบเกมกำลังภายในจีน feel จอมยุทธท่องยุทธภพแบบอิสระนะคะ เกมนี้ก็คือ Where Winds Meet เป็นเกมแนว Open World บวกกับ Action RPG ธีมกำลังภายในจีนโบราณ ที่ผู้เล่นจะรับบทบาทเป็นจอมยุทธที่ต้องออกเดินทางในยุทธภพค้นหาความจริงเกี่ยวกับอดีตของตัวเองจุดเด่นของเกมนี้ก็คือระบบการต่อสู้สไตล์กำลังภายในนะคะ ที่การต่อสู้ก็จะเน้นท่ารำมวยจีน กระบี่แล้วก็พลังภายในเคลื่อนไหวเร็วลื่นไหล มีทั้งระบบโต้กลับแล้วก็ combo แผนที่ก็กว้างนะคะ มีให้สำรวจได้แทบทุกจุดนะปีนหลังคาวิ่งข้ามภูเขาลอยตัวบนผิวน้ำได้ feel เหมือนเป็นจอมยุทธจริงๆค่ะด้านเนื้อเรื่องตัวเกมเนี้ยก็เข้มข้นดราม่ามีการเมืองในยุทธภพ มีทั้งเรื่องในการตัดสินใจที่จะส่งผลต่อเส้นทางของตัวละครกันด้วยนะ ใครที่ชอบเกมแข่งรถบนทางด่วนขับไวแซงมาเล่นง่าย เกมนี้ก็คือ Highway Racer Pro ตัวเกมก็เน้นการขับรถบนทางหลวงนะคะ แซงรถคันอื่นด้วยความเร็วสูง ยิ่งแซงใกล้ก็ยิ่งได้คะแนนเยอะ มีรถให้เลือกหลากหลายรุ่น ทั้งรถสปอร์ต รถแต่ง แล้วก็รถแรงๆ ที่สามารถอัปเกรดความเร็ว การควบคุมแล้วก็การเร่ง โหมดก็มีให้เลือกเล่นหลายแบบนะคะ มีทั้งโหมดขับแบบไม่รู้จบ โหมดแข่งทำคะแนน โหมดท้าทายความเร็ว ซึ่งเล่นได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อ บังคับก็ง่าย จะเอียงเครื่องแตะจอหรือว่าปุ่ม มือใหม่ก็เล่นได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโหมดออนไลน์ที่เล่นกับเพื่อนได้ด้วยเช่นกันค่ะ เกมที่ 4 Punch TV เป็นเกมมือถือแนว Fighting แล้วก็ Arcade ธีมรายการทีวี ที่ผู้เล่นต้องต่อยศัตรูที่วิ่งเข้ามาหา เหมือนกำลังเล่นเกมโชว์สายฮาๆจุดเด่นของเกมเลยนะคะ ก็คือระบบการต่อสู้นะ จะใช้การต่อยซ้ายขวาเป็นหลักจังหวะคือสำคัญมากๆ ถ้ากดถูกฝั่งก็จะต่อยได้แรงและไวขึ้นฉากแล้วก็บรรยากาศเหมือนอยู่ในรายการทีวี มีผู้ชม มีแสงสี เล่นแล้วได้ feel ตลกเพลินๆแถมก็มีตัวละครหลากหลายแบบให้ปลดล็อกแต่ละตัวจะมีสไตล์ที่ต่างกัน และแต่ละด่านนะคะ ใช้เวลาไม่นานเหมาะกับการหยิบมาเล่นแก้เบื่อนะ หรือว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนมันๆก็ได้ค่ะ เกม 5 Drift Racing 3 ต่อ 3 เป็นเกมมือถือแนว Racing บวกกับ Drift แล้วก็ทีม Battle ที่ผู้เล่นต้อง drift ทำคะแนนแข่งกันแบบทีม ใครที่ drift สวยกว่าก็จะชนะไป ตัวเกมไม่ได้เน้นแค่ความเร็วเท่านั้นนะคะ แต่จะเน้นความสวยและความต่อเนื่องของการ drift ช่วยกันทำคะแนนทีมให้สูงกว่าอีกฝั่งกราฟคุงก็เข้าใจง่าย มือใหม่ก็เล่นได้ แต่ถ้า drift เก่งคะแนนก็จะพุ่งเร็วมากนะ มีรถสปอร์ตหลากหลายรุ่นที่สามารถอัปเกรดรถให้ drift ลื่นขึ้น ยิ่งอัพก็ยิ่งคุ้มง่ายหนึ่งรอบนะคะ จะใช้เวลาไม่นานนะ ด้านกราฟิกก็ดูทันสมัยนะคะ เอฟเฟกต์ควัน drift ทำออกมาได้สวย ใครชอบแนว drift เกมที่เล่นกับเพื่อนนะคะ บอกเลยว่าตัวเกมนี้น่าลอง เกมที่ 6 Toon Shooters 2 เป็นเกมแนว Top Down Shooter แล้วก็ Action นะคะ ที่ผู้เล่นจะรับบทบาทเป็นทหารรับจ้าง ออกลุยภารกิจยิงศัตรูเป็นนานๆ ที่ตัวเกมก็จะเน้นความเร็วแล้วก็ความมันแบบ arcade gameplay ในตัวเกมนี้ยิงลื่นมากๆนะคะ แล้วก็บังคับง่าย เดินแล้วก็ยิงได้ทันทีกระสุนเยอะศัตรูโผล่มาไม่หยุดเล่นแล้ว feel คล้ายๆกับเกมยิงต่อสู้สมัยก่อน ด้านตัวละครแล้วก็อาวุธนะคะ มีให้เลือกหลากหลายคนนะ แต่ละตัวก็จะมี skill ที่ต่างกันทั้งอาวุธที่หลากหลาย ทั้งปืนกลระเบิดแล้วก็ปืนพิเศษ ด้านด่านนะคะ จะเป็นด่านสั้นๆที่เล่นจบเป็นรอบๆเอฟเฟกต์การยิงระเบิดทำออกมาได้ดูสะใจ ถึงจะเป็นการ์ตูน แต่ความมันไม่เบาเลยนะ เกมที่ 7 Bomber Friends เกมแนวแอคชั่นบวกกับ arcade สไตล์เกมวางระเบิดแบบคลาสสิกที่ผู้เล่นต้องวางระเบิดวางจังหวะให้ดีเพื่อกำจัดศัตรูแล้วก็ตัวรอดให้ได้นะคะ วิธีการเล่นก็คือทุกคนต้องคิดตำแหน่งแล้วก็จังหวะเพราะว่าระเบิดนะคะ จะโดนทั้งศัตรูแล้วก็ตัวเราเอง ถ้าหากพลาดนิดเดียวก็คือจบเลย มีโหมดออนไลน์แข่งกับผู้เล่นจริง เล่นกับเพื่อนก็ฮาเล่นแข่งก็เดือดนิดๆแล้วก็ยังมี skin ตัวละครน่ารักน่ารักให้เลือกเยอะนะแต่งตัวได้ตามสไตล์เพิ่มความปั่นแล้วก็ความฮามีไอเทมเพิ่มพลังระเบิดเพิ่มความเร็วทำให้การเล่นแต่ละตานะคะ ไม่เหมือนกันแล้วก็สามารถพลิกเกมได้ตลอดนะ เป็นเกมที่เล่นง่ายแต่ก็ไม่ง่ายเลย ยิ่งเล่นกับคนอื่นนี่สนุกนะคะ เกมที่ 8 Fury Unleashed เกมแนว Action Shooter ผสมกับ roguelite แล้วก็ platformer ในสไตล์ 2 มิติที่ผู้เล่นต้องต่อสู้ในโลกที่เหมือนอยู่ในหน้าการ์ตูน ยิ่งเล่นดีเกมก็ยิ่งมัน ตัวเกมก็จะเน้นการเล่นต่อเนื่อง ยิงฆ่าศัตรูได้ติดกัน combo ยิ่งแรงนะคะถ้าหยุดหรือว่าโดนตี combo ก็จะขาด ตัวเกมก็มีการเคลื่อนไหวที่เร็วมากๆ ทั้งกระโดด กลิ้ง ปีนยิงทำได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่ง gameplay บอกเลยว่าเร็วมาก และต้องอาศัย skill ล้วนๆแต่แล้วก็ศัตรูจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเล่นตายนะคะ หรือว่าเริ่มใหม่ แต่ไม่จำเจเล่นซ้ำได้เรื่อยๆอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีให้ปลดล็อก skin ใหม่เลือกเส้นทางการเล่นได้หลายแบบ ทั้งสายบู๊สายยิงหรือว่าสายไว แล้วก็มีโหมดที่ให้เล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ด้วยนะ 9. Door Kickers เป็นเกมแนว Tactical Strategy Real Time Planning ที่ผู้เล่นจะควบคุมหน่วยปฏิบัติการพิเศษวางแผนบุกอาคารเพื่อช่วยเหลือตัวประกันแล้วก็จัดการศัตรูซึ่งทุกการตัดสินใจในตัวเกมนี้สำคัญมากๆ ตัวเกมนี้เน้นวางแผนนะคะไม่ใช่บูนะ ซึ่งก่อนเข้าด่านเราก็ต้องวางแผนเส้นทางกำหนดว่าใครจะเปิดประตู ใครที่คุมกัน ซึ่งถ้าพลาดนิดเดียวตัวประกันอาจตายได้ ตัวเกมก็สามารถกดหยุดเวลานะคะ เพื่อแก้แผนหรือว่าสั่งคำสั่งใหม่เหมาะกับคนที่ชอบเกมแนวใช้สมองนะ และตัวเกมก็มีเจ้าหน้าที่หลากหลายสายทั้งอาวุธ อุปกรณ์ที่แตกต่างกัน เลือกให้เหมาะกับภารกิจ แต่ละด่านจะมีโครงสร้างบ้านที่ไม่เหมือนกันนะคะศัตรูอาจจะซ่อนตามมุมทำให้ต้องคิดแผนใหม่ทุกครั้ง และเล่น co-op กับเพื่อนได้สูงสุดถึง 4 คนกันเลยนะ เกม 10 Car Driving Multiplayer เป็นเกมแนว Driving Simulation บวกกับออนไลน์ Multiplayer ที่เกมจะเน้นการขับรถอิสระในแผนที่ใหญ่เล่นร่วมกับผู้เล่นคนอื่นแบบเรียลไทม์ feel เหมือนเกมขับรถรวมตัวกันในเมือง แผนที่กว้างขับได้อย่างอิสระ ขับรถในเมือง ทางหลวงหรือว่าพื้นที่เปิด ไม่มีเส้นทางบังคับ อยากขับเล่นหรือว่ารวมกลุ่มก็ได้เช่นกัน และเหมือนที่บอกว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะคะ หรือว่ากับเพื่อนเรา เห็นผู้เล่นจริงบนแผนที่ขับตามกัน ตั้ง meeting รถ หรือว่าจะซิ่งแข่งกันขำๆก็ได้ด้านรถก็มีให้เลือกหลากหลายรุ่น สามารถแต่งรถ เปลี่ยนสีล้อ ช่วงล่าง ทำให้รถเป็นสไตล์ของตัวเองกับคนชอบเกมขับรถชิลๆเล่นกับเพื่อนได้ เกมที่ 11 Heartopia เป็นเกมมือถือแนว Life Simulation บวกกับโซเชียลที่เน้นการใช้ชีวิตในโลกแฟนตาซีสุดน่ารักที่ผู้เล่นสามารถทำกิจกรรม สร้างความสัมพันธ์ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบชิลๆได้ตามสไตล์ตัวเองจุดเด่นของเกมเลยนะคะ ก็คือการสร้างตัวละครอย่างอิสระเนี่ยแหละ ที่สามารถปรับหน้าตาทรงผมเสื้อผ้าได้อย่างละเอียดแต่น่ารักโทนพาสเทลแต่งตัวได้ตามใจมากๆ เมื่อแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ไปใช้ชีวิต หรือว่าทำกิจกรรมที่ตัวเกมมอบให้ หรือว่าเราเลือกเองก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นปลูกผักทำอาหารตกปลาเดินเล่น พูดคุยกับ NPC แน่นอนว่ามีระบบสังคมที่พูดคุยเล่นกับผู้เล่นคนอื่น ไปเที่ยว หรือว่าทำกิจกรรมร่วมกัน เป็นเกมที่เล่นแล้วรู้สึกสบายใจไม่ต้องรีบ ไม่ต้องแข่งกับใคร เหมาะกับวันที่อยากจะพักผ่อน เกมที่ 12 Dev City RP เกมแนว Open World Role Playing แล้วก็ออนไลน์ Multiplayer ที่ผู้เล่นจะได้ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ ทำกิจกรรม ระบบต่างๆ ได้อย่างอิสระ ที่ feel เกมคล้ายสไตล์ GTA บนมือถือนะคะ ก็ทุกคนสามารถสวมบทบาทได้อย่างอิสระนะ อยากจะเป็นพลเมืองธรรมดา ตำรวจ แก๊งสเตอร์ หรือว่าสายซิ่ง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา มาพร้อมด้วยแผนที่ที่กว้าง มีทั้งเมือง ทางหลวง แล้วก็อาคาร ขับรถ เดินสำรวจได้อย่างอิสระ มีโหมดออนไลน์ที่เล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับผู้เล่นคนอื่นก็ได้ เจอผู้เล่นจริงทั่วเมือง รวมกลุ่มทำกิจกรรม หรือว่า RP กันแบบเรียลไทม์ยิ่งเล่นกับคนอื่นก็ยิ่งสนุกนะคะ เป็นเกม feel GTA ที่น่าลองกันอีกหนึ่งเกม 13 Far Right 84 เป็นเกมแนว Battle Royale แล้วก็ Hero Shooter ที่ผู้เล่นจะถูกส่งลงสนามรบ ต้องหาของเอาตัวรอด แล้วก็กำจัดศัตรูพร้อมทั้งใช้ skill พิเศษของฮีโร่แต่ละตัว ก็จะมีหลากหลายสายนะคะ ทั้งสายบุก สาย support แล้วก็สายคล่องตัว ที่ทำให้การเล่นหลากหลาย ด้านอาวุธก็มีปืนให้เลือกหลากหลายประเภทยิงสนุก recoil คุมง่ายเหมาะทั้งมือใหม่แล้วก็สายยิงจริงจัง แน่นอนมาพร้อมด้วยโหมดออนไลน์ที่สามารถเล่นเดี่ยวหรือว่าเล่นเป็นทีมก็ได้โดยการวางแผนใช้ skill combo ยิ่งเล่นกับเพื่อนก็ยิ่งมันนะคะ ถ้าเบื่อกับแนว Battle Royale แบบเดิมๆ เกมนี้เป็นเกมที่ควรลองเลยนะ สามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้ค่ะ เกมที่ 14 Simple Sandbox 3 เกมมือถือแนว Sandbox บวกกับ Simulation ในสไตล์พิกเซลที่ผู้เล่นสามารถสร้างโลกทดลองระบบฟิสิกส์หรือว่าเล่นแบบอิสระแบบไม่มีข้อจำกัดจุดเด่นของตัวเกมเลยก็คือสร้างอะไรก็ได้ตามที่ต้องการ มีบล็อก วัตถุ แล้วก็ไอเทมให้เลือกเยอะมากๆ จะสร้างบ้าน ยานพาหนะ หรือว่าของแปลกๆก็ทำได้เช่นกัน แล้วที่สนุกสุดๆนะคะ คือเกมมีระบบฟิสิกส์ที่วัตถุขยับพังระเบิดได้จริง สายทดลองน่าจะสนุกมากนะ มีโหมดออนไลน์ที่สามารถเข้าเซิร์ฟเวอร์เล่นกับผู้เล่นคนอื่น สร้างหรือว่าปั่นร่วมกันก็ได้ เล่นอิสระไม่บังคับ ไม่มีเนื้อเรื่องตายตัว จะเล่นจริงจังหรือว่าเล่นมั่วก็ได้นะคะ เพราะทุกอย่างขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้เล่นนั่นเองค่ะ แล้วก็เกมที่ 15 นะคะ เกมสุดท้าย ชื่อว่า Cargo Hunter เกมแนว shooter PVP แล้วก็ PVE ที่ผู้เล่นจะลงสู่แผนที่เดียวกัน ค้นหาสัมภาระและก็ของมีค่า พร้อมปะทะทั้ง AI และก็ผู้เล่นจริง ที่ใครสามารถรอดออกไปได้พร้อมของก็คือผู้ชนะ เป้าหมายหลักของเกมก็คือการหาอุปกรณ์ ยิ่งได้ของดีก็ยิ่งเสี่ยง ถ้าตายของก็จะหายทันที การยิงเล็งนะคะ ต้องระวังตำแหน่งไม่ใช่บูแรกพลาดนิดเดียวอาจจะโดนซุ่มยิงได้นะคะ และเกมนี้ไม่ได้แค่ยิงเก่งเท่านั้น ต้องรู้จังหวะในการเก็บของ ก็ต้องรีบหนีออกจากแผนที่ให้ทัน ตัวเกมหนึ่งรอบจะใช้เวลาไม่นาน เหมาะกับคนที่ชอบเกมลุ้นตลอดเวลา เอาไปเล่นกับเพื่อนก็น่าจะมันใช้ได้อยู่นะคะ
Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as the shadow crosses mine. What it takes to come alive.
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ 15 เกมมือถือที่เล่นกับเพื่อนได้ อัปเดตให้ในปี 2026 นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเกมไหนหรือว่าเคยเล่นเกมไหนแล้วมาแชร์กันได้นะคะในคอมเมนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะ แล้วจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นอีก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ